คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าช่วงนี้ความอดทนของเรามันสั้นลงทุกที ตื่นเช้ามาเห็นรถติดก็หงุดหงิด เน็ตหมุนติ้วๆแค่สามวินาที ก็อยากจะปามือถือทิ้ง ใครพูดอะไรไม่เข้าหูนิดเดียว ในใจมันร้อนวาบขึ้นมาเหมือนมีไฟเผา พร้อมจะสวนกลับทันที เราไม่ได้อยากเป็นคนเกรี้ยวกราด เราไม่ได้อยากเหวี่ยงใส่คนที่เรารัก แต่พอมันระเบิดออกไปแล้ว สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกผิด นั่งโทษตัวเองว่าทำไมเราใจร้อนแบบนี้ ทำไมเราควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับการรบรากับปีศาจขี้โมโหในใจตัวเอง วันนี้ลองวางไม้ขีดไฟในมือลง แล้วมานั่งพักให้ใจเย็นลงด้วยกันตรงนี้นะครับ ลองดูชีวิตของแบงค์ครับ แบงค์เป็นคนปกติที่แสนจะธรรมดา แต่โลกของแบงค์เต็มไปด้วยตัวกระตุ้น เช้านี้แบงค์ตื่นสาย รีบอาบน้ำ แต่ยาสีฟันดันหมด หงุดหงิดดอกที่หนึ่ง ขับรถไปทำงาน เจอคนปาดหน้า แบงค์ตะโกนด่าในรถ หงุดหงิดดอกที่สอง ถึงที่ทำงาน เจ้านายตามงานในไลน์กลุ่มทั้งที่ยังไม่ถึงเวลางาน ความร้อนในอกเริ่มพุ่งปรีด ดอกที่สาม ตลอดทั้งวัน แบงค์เหมือนหม้อแรงดันที่ไม่มีรูระบาย แบงค์เก็บกดความไม่พอใจ สะสมความเครียดทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งกลับถึงบ้าน แฟนของแบงค์แค่ถามด้วยความเป็นห่วงว่า วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม แต่ด้วยความที่แบงค์แบกก้อนไฟมาทั้งวัน แบงค์กลับตวาดกลับไปว่า ก็เห็นอยู่ว่าเพิ่งกลับมา จะถามเซ้าซี้ทำไม ขออยู่เงียบๆไม่ได้เหรอ วินาทีนั้น ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แฟนหน้าเสีย เดินหนีไป ส่วนแบงค์ไฟโกรธเมื่อกี้ดับวูบลงทันที แทนที่ด้วยความใจหาย แบงค์นั่งลงบนโซฟา กุมขมับ ทำอีกแล้ว เราทำพังอีกแล้ว ปัญหามันไม่ใช่เรื่องคำถามของแฟนครับ มันคือขยะอารมณ์ที่แบงค์กวาดเก็บมาจากข้างนอก แล้วเอามาเทใส่คนที่ปลอดภัยที่สุด ปัญหาของการเป็นคนหัวร้อน คือการที่เราเผาบ้านตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เราคือคนที่รักบ้านหลังนี้ที่สุด คุณครับ ในทางจิตวิทยาและทางธรรม ความโกรธไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัย มันกำลังบอกว่า เฮ้ย มีบางอย่างผิดปกติ เฮ้ย ฉันกำลังถูกคุกคาม เพียงแต่สมองส่วนอารมณ์ของเรา มันดันทำงานเร็วกว่าสติ เหมือนมีคนมาเคาะประตูบ้านปุ๊บ เราก็ยิงปืนสวนออกไปปั๊บ โดยยังไม่ทันดูตาแมวเลยว่าใครมา จุดเปลี่ยนที่จะช่วยคุณได้ ไม่ใช่การห้ามโกรธ เพราะเราเป็นมนุษย์ยังไงก็โกรธ แต่คือการรู้ให้ทันว่าไฟกำลังเริ่มติด ลองจินตนาการว่าใจเราเหมือนท้องฟ้าครับ ความหงุดหงิด ความโกรธ ก็เหมือนเมฆพายุที่ลอยเข้ามา ท้องฟ้าไม่เคยพยายามไล่เมฆ ท้องฟ้าแค่ดูเมฆลอยผ่านไป เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย โกรธแล้วนะ เฮ้ย ร้อนที่หน้าแล้วนะ วินาทีที่คุณรู้ตัวนั่นแหละครับ คุณได้ถอดปลั๊กชนวนระเบิดออกแล้ว เทคนิคที่ง่ายที่สุดคือกฎ หก วินาที เมื่อโกรธปุ๊บ อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพิมพ์ ให้หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงหก ช้าๆ ช่วงเวลานี้แหละครับ ที่สมองส่วนเหตุผลจะวิ่งตามมาสมองส่วนอารมณ์ จากที่จะระเบิด คุณอาจจะเลือกแค่เดินหนี หรือเงียบแทน แค่ หก วินาทีนี้ เปลี่ยนตอนจบของหนังชีวิตคุณได้เลยนะครับ การฝึกเป็นคนใจเย็น ไม่ได้ทำได้ในวันเดียวนะครับ เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อ ต้องอาศัยการฝึกซ้ำๆ วันไหนเผลอหลุดหัวร้อนไปแล้ว ก็อย่าซ้ำเติมตัวเอง ให้อภัยแล้วเริ่มใหม่ บอกตัวเองว่าเมื่อกี้เผลอไป เอาใหม่นะ ในวันที่โลกข้างนอกมันร้อนระอุ เต็มไปด้วยเรื่องไม่ได้ดั่งใจ ขอให้ใจของคุณเป็นบ้านที่ร่มเย็นให้กับตัวคุณเอง รักษาความเย็นไว้ เพื่อดูแลใจ เราและคนรอบข้างที่เรารัก ถ้าวันนี้ใครเจอเรื่องหงุดหงิดมา หายใจออกยาวๆ ทิ้งความร้อนไปกับลมหายใจนะครับ ผมโปรดวาง ขอส่งความปรารถนาดี ให้ใจคุณร่มเย็นในทุกๆวัน สวัสดีครับ